สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอสามชุกนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ เดี๋ยวแปลงนาของใครนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับเราอยู่กันที่ไหนแล้วป้าชื่ออะไร
บังออนสว่างสี
ค่ะ
ตำบลหนองผักนา
ครับ
สามชุกสุพรรณบุรี
อืม
สุพรรณบุรีนี่เองเนาะ
ปัญหาในแปลงนาครับป้าที่ป้ามีปัญหามา
ดูแล โอ้โหดีดมากมาย
มีมานานไหมป้า
<laughs> ทำไม่ได้ มีไล่ไล่สิบปีที่มาเจอนี่แหละ
โอ
เมื่อ
อืม
้
ก่อนสิบสามไร่นี้ได้หกเกียน
อ
อืมื
มได้น้อยเลย
หมดแรง
แต่ป้าใช้ตองแปดมากี่รอบแล้วป้า
หมดแรงเลย
เพิ่งใช้ได้สองรอบเอง
ได้สองรอบแล้วนะ
นะแต่ก็นี่ก็เหลือเบาสุดแล้วเหลือไม่กี่
อืม
อืม
ต้นแล้วเนี่ย
เหลือน้อยเลยนะ
จ้ะ
แต่ก็จะใช้ให้ให้หมดหมด
ครับ
ใช้รอบแรกก็เห็นผลแล้ว
เห็นพ้น
อืม
ประทับใจเลย
ประทับใจ
รอบนี้ใช้ซ้ำ
อ่าสามแล้วนี้จะเอาสามแหละ
เอ่อตอนนี้ป้าดูว่าข้าวดีดป้าแทบจะไม่เห็นแล้วเนาะ
ถ้าจะไม่เห็นเลยเนี่ย
บางเบาไปเยอะเลย
บางอ่า
ปกติมันหนาเลยไหมป้า
โอ้โหหน้า
อืม
จ้างเข้ามาเก็บเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะฟ้าหลวงหน่อยมันมีได้
อืม
อ๋อ
ดีดไปหมด
อ
ครับ
ไม่มีหลืวงเขา
ม เมื่อก่อนเครียดไหมคะ
อันนี้อันนี้คือบางเลย
เครียดพอมาเย็นนี้โอ้โหดีใจมากเลย
อืม
อืม
ตอนตอนนี้ข้าวดีดหายหัวเราะได้สบาย
สบาย
หมักย่อยสลายของเรากำจัดข้าวดีดไปได้ป้าได้มา
สิบสองเกียน
สิบสามไร่ได้สิบสอง
อืม
จ้าอ่า
เกียน จากหกเกียนขึ้นมาสิบสองเกียนโอ้โห
จ้า
ขึ้น
ป้า
เท่าตัว
อ่า
ขึ้นมาเยอะเลยนะ
จ้า อ่า
แล้วเรื่องความสมบูรณ์ของข้าวล่ะป้าที่ป้าหมักแล้วป้าหว่านข้าวไปเนี่ย
โอ้ทุกคน
ก็ใช้ยาข้องตองแปดนี้เนี่ย
เป็น
อืม
ก็มีฮอร์โมน
ฮอร์โมนบำรุง
อ๋อฮอร์โมนตัวเร่งรากอะเนาะ
จ้าฮอร์โมน จ้าเลี้ยง
ครับ
ใช้ทุกตัว
รากแล้วก็ ฮะ
อืม
ใช้ทุกตัว
จ้าจ่ายทุกตัว
อืม
พอป้าสั่งมาทุกตัวเลย
จ้าจ่ายทุกตัว เมื่อปีที่แล้วลืมใช้มารุ่นนี้ถึงที่ใช้ซื้อไปแล้วลืม
เออ
อืม
<laughs> แล้วปีนี้ใช้ม้วนขาวก็ดีไอ้ที่
เออ
ไอ้ตองสีแดงๆอะไรนะ
ครับครับ
อืมนั่นแหละม้วนดีมากเลย
เออ
อืมตัวนั้นจะ
ดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลย
เป็นตัวกระตุ้นครับ
เนี่ยตัวกระตุ้น
คู่หูตองแปดของลุงตีเนาะ
อ่า อ่า
ดีทุกอย่างเลยเนาะป้า
ดีทุกอย่างเลย
นี่ค่ะทุกคน
ยิ้มได้เลย
ชาวนายิ้มได้หัวเราะได้แล้วค่ะ
<laughs> ยิ้มชาวนายิ้มได้
ปัญหาข้าวดีดลดลง
ลดลง
หายไปจากแปลงนา
อ่า
คือทุกคนเครียดเนาะป้าข้าวดีดเยอะแล้วไม่ได้ข้าว พอข้าวดีดหายเราได้ข้าวเพิ่ม
ได้เข้าเพิ่ม
มีความสุขเลย
อ่า เนี่ยปีนี้ดีมาก
รอดแล้ว เจอของดีแล้วนะป้า
เจอของดี
และตอนนี้คือข้างๆเพื่อนๆรอบๆนี่คือใช้กันหมดเลย
เข้าก็ใช้กัน
เออ
เข้าก็มาถามยายอ่อนก็ใช้อะไรเนี่ยเออ
เออ
เอ้ยเอาขวดให้เขาดู
ตัวนี้เลย
<laughs> เอาขวดให้เขาดูฉีดแล้วก็ทิ้งไว้นี้ไง
อืม
เสร็จขวดพอวันสองวันมาดูขวดไม่มีเลย
อืม <laughs> ขวดหายหมด
ปวดหายหมดแล้ว
บางคนมาถามเราบอกโน้นโคนมะม่วงแล้วไปดู
เออ
มาดูไม่มีแล้วใครเอาไปหมด
ไม่มีขวดแล้ว
ไม่มีขวดเลยอะ
ถึงขั้นขวดหายเลยเนาะทุกคน
ขวดหาย
ตองแปดตัวนี้นะคะ
ตองเป็ด
ใครเอาไปเอามาคืนด่วน เจ้าของนาตามหาอยู่ อ่า ทุกคนวันนี้เราก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ จากป้าบังออนเนาะ
จ้ะ
ข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่มนะคะ
จ้ะ
คลายเครียดไปได้เยอะเลย
อืม
ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรามีผลงานให้ท่านชมได้เรื่อยๆทุกวันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ